ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คืนมอไซค์เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังรอสปีดโบ๊ทนะคะ รอบเที่ยงเนาะ ร้อนมากทุกคน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราออกมาจากท่าเรือแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไปบ่อน้ำพุร้อนรักษะวารินนะคะ ที่ถามมานะเขาเอ่อบอกว่าให้ไปสองแถวนะคะ เดี๋ยวชิบหายขอข้ามถนนก่อนโอเค <laughs> ขอโทษทุกคน โอเค ตอนนี้ข้ามถนนมาแล้วนะคะ ขอโทษ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ อันนี้ข้ามมาจากตรงฝั่งท่าเทียบเรือที่จะไปเกาะพะยามนะคะ แล้วก็รอสองแถว เขาบอกว่าไปคันสีฟ้าได้ แล้วก็มีไปคันสีแดง แต่ว่าคันสีแดงอ่ะจะไปต่อที่อ่าจะไปลงที่ตลาด แล้วก็ไปต่อคันสีฟ้านะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ไปคันสีอะไรกันนะคะทุกคน <sighs> เหนื่อยมาก โอเคค่ะ ตอนนี้เราขึ้นคันสีแดงมานะคะทุกคน เดี๋ยวไปลงตลาดนะคะทุกคน แล้วก็น่าจะไปต่อคันสีฟ้าค่ะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราถึงบ่อน้ำพุร้อนแล้วนะคะ ก็คือเราต่อจากรถสองแถวที่เรานั่งเมื่อกี้นั่นแหละ <laughs> ก็คือขอคุณลุงนะคะให้มาส่งเราต่อนะ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะหารถสองแถวสีฟ้าเนี่ยมาส่งต่อยังไงก็เลยขอคุณลุงให้มาส่งถึงบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารบริการนักท่องเที่ยวนะคะ จะเป็นที่ที่เปิดให้บริการแช่ตัวเท่านั้นนะคะ ทุกคนที่สำคัญคือฟรีด้วยนะ แล้วก็จะเปิดเป็นรอบๆนะคะ เขาเปิดถึงบ่ายสองแล้วก็อีกรอบหนึ่งอ่ะสี่โมงนะ ซึ่งเราอ่ะต้องกลับรถทัวร์รอบสี่โมงก็เลยไม่ทัน เราก็น่าจะได้ไปได้แค่แช่เท้าบริเวณด้านนอกนะคะ ทุกคน แต่ว่าแบบมันมันน่าจะฟินอยู่นะทุกคนแนะนำเลยนะคะ ฟรีด้วยนะทุกคน ก็แนะนำนะ ถ้าใครมานะคะ ก็กะเวลากันดีๆนะคะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่แนะนำดีมากนะคะ ก็จะมีเอ่อให้ลงทะเบียนแล้วก็วัดความดันนะคะ ทุกคน ถ้าใครมาระนองก็แวะมาได้นะคะ บ่อน้ำพุร้อนรักษาวรินค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อแช่เท้านะคะ ทุกคนก็จะมีคนมาแช่เท้านะ มาดูกันนะคะทุกคนโคตรร้อน ประสบการณ์แช่น้ำพุร้อนในเวลาบ่ายโมงสี่สิบหกนะคะทุกคน ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ร้อน โคตรร้อน แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ดีนะทุกคน <sighs> โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราแช่เท้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปจุดที่เขาจะมีแบบคนเล่นน้ำกันนะคะ โดยเฉพาะเด็กๆเนาะ เด็กๆเล่นน้ำกันเยอะมาก อืมก็ถามเจ้าหน้าที่เขามาแล้วนะคะ คือตรงเนี้ยก็เป็นน้ำคลองธรรมชาติ ซึ่งก็เข้าฟรีนะ สามารถมาเล่นได้เลยนะคะ คือเด็กๆเต็มไปหมดเลยนะ ก็มา มาเล่นได้นะคะทุกคน คนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะก็คือจริงๆแล้วอ่ะรถที่เราจองกลับไปกรุงเทพนะคะทุกคนสี่โมงเย็นอะจริงๆมันออกจากต้นทางนะคะก็คือตรงจังหวัดพังงาเราก็เลยมีเวลามาแช่บ่อน้ำร้อนนะคะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้กรอกข้อมูลนะคะเขาก็จะมีแบบกรอกข้อมูลให้แบบนี้นะคะทุกคนเราก็ต้องกรอกข้อมูลก่อนนะ แล้วก็ใช้บัตรประชาชนนะคะในการเช่าล็อกเกอร์นะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวตอนนี้กรอกข้อกรอกข้อมูลก่อนละกัน เขาต้องมีการวัดความดันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ไปวัดความดันก่อนละกัน
เริ่มทำการวัด กรุณาอย่าเคลื่อนไหวหรือสนทนา ค่าความดันช่วงหัวใจบีบตัวของคุณคือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ามิลลิเมตร
ความดันปกติครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ประหลอดค่าความดันช่วงหัวใจคลายตัวของคุณคือเจ็ดสิบมิลลิเมตรประหลอด
อันนี้ล็อกเกอร์แล้วก็ บัตรทางเข้านะครับ
โอเคค่ะ
พอเสร็จแล้วก็เอาล็อกเกอร์มาคืนถึงจะคืนบัตรประชาชนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะได้ล็อกเกอร์แล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปเอาชุดของเราก่อน ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ไปลงบ่อกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราเข้ามาที่บ่อน้ำร้อนแล้วนะคะเป็นบ่อแช่ตัวเนาะแต่ว่าเราอาจจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบค่อนข้าง private นะคะก็อาจจะถ่ายได้แค่ หน้าเรานั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราไปล้างตัวก่อนนะคะทุกคน เจ้าหน้าที่แนะนำดีมากเลยนะคะ เขาก็แนะนำว่าให้ไปล้างตัวก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ แช่ประมาณสักสิบห้านาทีแล้วก็ขึ้นมาล้างตัว แล้วก็ลงไปแช่ใหม่เนาะเราจะแช่นานๆเนี่ยไม่ได้นะคะทุกคน เราก็จะไม่รบกวน ท่านท่านอื่นๆนะคะ เขาก็จะ แยกบ่อมีแยกบ่อชายหญิง แล้วก็มีบ่อรวมด้วย คนค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวนี้เราล้างตัวก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น จุดล้างตัวนะคะ เดี๋ยวเราแช่ประมาณสัก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็ต้องขึ้นไป ล้างตัว แล้วก็กลับมาแช่ใหม่นะ ตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำนะคะทุกคน น้ำค่อนข้างอุ่นไปทางร้อน <laughs> บวกกับแดด แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเป็นแบบบรรยากาศที่โอเคนะ เราชอบนะคะทุกคน ที่สำคัญนี่คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะ คนก็มา เรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่ถามเจ้าหน้าที่มานะคะ เป็นคนในท้องที่มาใช้บริการกันนะคะ ดีนะ เราชอบมากเลยอะทุกคน เป็นแบบบริการที่ให้ ทั้งนักท่องเที่ยว แล้วก็ให้ทั้งคนในพื้นที่มาใช้บริการนะคะ อุ่นมาก อุ่นมากเท่ากับ ค่อนข้างร้อน <laughs>